อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี หรือเขาวัง เป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี ซึ่งเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในครั้งที่พระองค์เสด็จแปรพระราชฐานขึ้นบนยอดเขาแห่งนี้ ทรงพอพระราชหฤทัยมาก จึงโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค เป็นหัวเรือใหญ่ในการสร้างวังที่ประทับบนยอดเขาจนสำเร็จเรียบร้อย เมื่อปีพ.ศ. 2403 และได้ทรงพระราชทานนามไว้ว่า พระนครคีรี ภายในเขาวังนั้นประกอบด้วยพระที่นั่งวัด และกลุ่มอาคารต่างๆ ภายใต้สถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิก ผสมผสานกับกลิ่นอายสถาปัตยกรรมแบบจีนอันสวยงามค่ะ
เมื่อเดินเข้ามานะคะ จะเจอกับที่รอรถรางไฟฟ้าขึ้นไปยังข้างบนค่ะ มีการเก็บค่าเข้าอยู่ที่ 80 บาท ค่าเยี่ยมชม 20 บาท ค่ารถราง 60 บาท เด็กเล็กจะเก็บ 15 บาท ส่วนชาวต่างชาติจะเก็บ 230 บาท เด็กเล็ก 15 บาทเช่นกันค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะ เป็นทางขึ้นไปสู่ที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ซึ่งเป็นพระที่นั่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพระนครคีรี ก่อฤกษ์เมื่อวันขึ้น3ค่ำเดือน 8 ปีพ.ศ. 2402 ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ จะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพค่ะ เราจึงนำภาพในเว็บไซต์มาให้รับชมกันนะคะ ภายในพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์จะมองเห็นวัดพระแก้วน้อย พระปรางแดง หอระฆัง และพระอุโบสถที่ประดับพระราชสัญลักษณ์พระมหาพิชัยมงกุฎไว้อีกด้วยค่ะ เมื่อเดินออกมานะคะ จะเจอกับทางไปพระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท เป็นปราสาททรงจตุรมุข มียอดปราง5ยอด แต่ละชั้นจะมีระเบียงเป็นกรงลูกแก้ว ที่ชั้นบนสุดฐานกับตัวปราสาท เป็นโดมโปร่ง ตกแต่งด้วยลายปูนปั้น ภายในองค์ปราสาทประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสำริดของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้ด้วยค่ะ
หอชัชวาลเวียงชัย หรือที่เรียกกันว่ากระโจมแก้ว เป็นหอสำหรับใช้ส่องกล้องดูดาวค่ะ มีลักษณะเป็นทรงกลมคล้ายกระโจม ภายในมีบันไดเวียน หลังคาเป็นทรงโดม มุงด้วยกระจกโค้ง และที่หน้าหอชัชวาลเวียงชัย มีธงมหาราชสูง 20 เมตร เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประทับที่พระนครคีรี จึงจะชักธงนี้ขึ้นไปค่ะ